มาจ้ะ มาเปลี่ยนฝาครอบกัน ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะผูกมาทำไมไอ้ตัวนี้ มันก็แน่นนะ อืมมันก็แน่นดีนะ ก็ปกติ มันจะผูกมาทำแปะอะไรไม่รู้ เราจะเปลี่ยนเป็นลายนี้กัน เปลี่ยนเป็นลายนี้ อยู่ไหนอะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ตั้งไหนอะ ตั้งตรงไหนดี ตั้งไม่ได้ ตัวไหนอยู่นี่เนาะ เรียบร้อยหนึ่งข้าง นี่ก็ลองลองดึง เนี่ยสองมือดึง โอเคแน่น แบบนี้ ล้อสุดท้ายแล้วค่ะ บ่แน่นอีหลี อันตัวนี้บ่แน่นอีหลีเขาถึงได้เอาซ้ายนี่รัดไว้ บ่แม่นเบอร์มัน
Mitäs teet?
ฮะ
Mitäs teet? Aa.
ไว้จ้ะ
Onko takaovi auki?
เอ้ย
Ah. Onko etuovi?
โย
Okei. No niin, se on.
ใส่แล้วล็อกมัน ถูกล็อกมันบ่ โอเค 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 ถูกล็อกแล้ว ถูกล็อกแล้วก็ดันเข้าไปวันนี้พี่น้อง ดันมันเข้าไป อ่า เสร็จแล้วแล้วก็ ทุบ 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 เออแม่มึง อืม ตัวนี้ก็ใช้ยากแท้ หน่อย ลองดึงก่อนเลย ฮ่า เรียบร้อย นี่ จากแบบนี้ โอเคป่ะพี่น้อง แหม ได้ขอบไหมละ แหมฮะ น่า อืม